มะละกอสดใหม่เหมือนเก็บมาจากต้น แถมเก็บไว้ปรุงอาหารได้นานกว่าสองอาทิตย์นะคะ เป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ ขั้นตอนแรกก็นำมะละกอมาลอกเปลือกออกให้หมดเลยนะคะ บริเวณไหนที่มีส่วนช้ำไม่สวยเราเฉือนออกเลยนะคะ เพราะว่าส่วนนี้จะไปเร่งให้มะละกอของเราเนี่ยเก็บไว้กินได้ไม่นานค่ะ ขั้นตอนปอกเปลือกเราก็เสร็จแล้วนะคะ ล้างยางมะละกอออกแล้วเทน้ำทิ้งค่ะ แล้วเติมน้ำเข้าไปใหม่ค่ะ ล้างต่ออีกรอบ ประมาณสองน้ำค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรานำมะละกอยกขึ้น ใช้มีดผ่าครึ่งแบ่งมะละกอตามแนวยาวยาวของลูกมะละกอนะคะ ช่วงจังหวะผ่าแบ่งครึ่งนี้ให้ระวังความปลอดภัยด้วยนะคะ
ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้ช้อนขูดเอาเยื่อหุ้มเมล็ดแล้วก็เมล็ดมะละกอออกนะคะ จากนั้นล้างทำความสะอาดแล้วก็แช่น้ำต่อไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ให้มะละกอที่เหี่ยวๆหรือมะละกอที่สดค่ะ ยางมะละกอออกจากลูกแล้วมะละกอเราก็จะสดเด้ง
ขูดออกเลยค่ะ ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าหลงเหลือจะทำให้มะละกอของเราน่ะเน่าไวเสียไว ที่เราเตรียมไว้ก็คือสองลูกค่ะ ตัวนี้เราทำเป็นตัวอย่างนำร่องให้ดูนะคะว่าการขูดวิธีที่ง่ายที่สุดค่ะ ขูดเมล็ดมะละกอออกจากลูกมะละกอนะคะ เวลาเราไปตำหรือปรุงอาหารเส้นมะละกอก็จะกรอบไม่ติดขม เสร็จแล้วเทน้ำล้างทิ้งค่ะ แช่ต่อลักษณะนี้นะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ มะละกอเราก็จะสดแล้วก็เด้งขึ้น จับดูเนื้อก็จะแข็งขึ้นทันทีค่ะ เวลาเราไปตำหรือทำอะไรทานก็จะอร่อย กรอบ ความเหี่ยว หรือยางมะละกอก็จะไม่กัดมือเช่นกันค่ะ จากนั้นเราก็ทำการผ่าซีกค่ะ เพื่อเตรียมไว้ เพื่อหยิบจับง่ายด้วยค่ะ จากนั้นเสร็จแล้วเราก็ยกขึ้นพัก ให้สะเด็ดน้ำค่ะ ก่อนที่เราจะนำเก็บใส่ถุงหรือ ภาชนะ บรรจุปิดให้สนิทแล้วนำเก็บเข้าตู้เย็นค่ะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้มะละกอสดใหม่เด้งกรอบอร่อย สำหรับปรุงเมนูต่างๆที่เราชอบต่อไปค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สีสันสวยไหมคะ น่ากินน่าทานมากเลยค่ะ ดูคลิปจบแล้ว หวังว่าเพื่อนๆคงจะทำกันได้ทุกคนนะคะ ง่ายไหมคะ ถ้าง่ายลองทำดูนะคะ คุณก็จะได้มะละกอสดใหม่ เก็บไว้ทานได้นาน ตามที่คุณต้องการค่ะ ขั้นตอนทุกอย่างก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเตรียมและบรรจุลงกล่องเก็บเข้าตู้เย็นค่ะ
ค่ะ หลังจากเก็บใส่ตู้เย็นเพิ่มความเย็นความกรอบความเด้งให้กับมะละกอแล้ว เราก็จะมาทดลองในการขูดดูนะคะ
หลังจากเข้าตู้เย็นเสร็จแล้วคนเกษตรก็จะออก นำออกมาตำนะคะว่าซีกนี้คนเกษตร จะขูด โดยการขูดค่ะไม่ได้สับค่ะ ลองดูสิคะว่าคนเกษตรขูดแล้วเนี่ยจะได้ปริมาณมากน้อยแค่ไหน ได้แทบได้แทบทุกส่วนของมะละกอของเรานะ จากที่เราเห็นว่าเหี่ยวๆ ไม่สามารถที่จะขูดจะสับได้ เดี๋ยวนี้มะละกอของเราก็เด้งดึงเส้นสวยงามค่ะ น่ากินน่ากินค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูกันนะคะ เป็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมและติดตามทางช่องนฤมลคนเกษตรมาโดยตลอด พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ